เรื่องเล่าขานตำนานอาถรรพ์ ซับพยัคฆ์และเสียงเรียกจากความตาย ตำนานที่จะขับขานต่อไปนี้ ล้วนถือกำเนิดขึ้นจากจินตนาการเพื่อปลุกเร้าอารมณ์ และความบันเทิงในการสดับรับฟัง นามของตัวละคร และชื่อของสถานที่ที่ปรากฏในเรื่อง เป็นเพียงสิ่งที่ถูกสมมุติขึ้นมิได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล หรือสถานที่แห่งใดในความเป็นจริง รุ่งเช้าหลังจากค่ำคืนอันน่าสยดสยองในดงผีห่า ไม่มีใครพูดคุยกันอีก บรรยากาศของการเดินทางเต็มไปด้วยความเงียบงันที่หนักอึ้ง มีเพียงเสียงฝีเท้าที่ย่ำไปบนใบไม้แห้ง และเสียงหอบหายใจของแต่ละคนเท่านั้น ความตายของเป้และไอ้แหลม ได้สลักความกลัวลงไปในใจของทุกคน แม้แต่ธีร์ที่เคยทะนงตน ก็ยังต้องคอยชำเลืองมองซ้ายขวาด้วยความหวาดระแวง เมื่อเดินทางลึกเข้ามาเรื่อยๆ สภาพป่าก็เริ่มเปลี่ยนแปลงจากเดิม ป่าที่เคยรกทึบกลับโปร่งขึ้น ต้นไม้แต่ละต้นใหญ่โตมโหฬารจนหลายคนโอบ แต่ที่น่าขนลุกคือ บนเปลือกไม้เหล่านั้น ปรากฏรอยเล็บขนาดใหญ่ที่ฝากรอยลึกลงไปในเนื้อไม้ ราวกับถูกข่วนด้วยกรงเล็บเหล็กกล้า กลิ่นอับชื้นของป่าถูกแทนที่ด้วยกลิ่นสาบของสัตว์ร้ายที่รุนแรงจนแสบจมูก
เราเข้าเขตซับพยัคฆ์แล้ว
เสือผาประกาศขึ้นทำลายความเงียบ
ที่นี่เป็นถิ่นของเจ้าป่าตัวจริง นับจากนี้ไป ทุกย่างก้าวคือความเป็นความตาย อย่าแยกจากกลุ่มเด็ดขาด
คำเตือนของเสือผาไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกดีขึ้น โดยเฉพาะไอ้สิงห์ลูกน้องร่างยักษ์ที่บัดนี้กลายเป็นคนเงียบขรึมและหวาดกลัวที่สุดในกลุ่ม เขามักจะเดินรั้งท้าย คอยชักปืนขึ้นมาเล็งใส่เงามืดที่ขยับไหวด้วยความระแวง ในใจของมันนั้น ความรู้สึกผิดกำลังกัดกินอย่างรุนแรง ขณะที่หยุดพักดื่มน้ำข้างลำธารแห้งๆ ไอ้สิงห์เดินเข้าไปหาไอ้เข้มมือขวาของเสือผา
พี่เข้ม
มันเอ่ยเสียงสั่น
ถ้าวันนั้น ถ้าข้าไม่บุ่มบามไปยิงไอ้หมูป่าตัวนั้น เจ้าป่าท่านคงไม่พิโรธ ไอ้แหลมมันก็คงไม่ตาย เป็นเพราะข้า เป็นเพราะข้าคนเดียว
ไอ้ควาย
ไอ้เข้มตวาดเสียงดังจนทุกคนหันมามอง
มึงจะมานั่งฟูมฟายหาพระแสงอะไรตอนนี้ ไอ้แหลมมันตายไปแล้ว หน้าที่ของมึงคือระวังหลัง แล้วเดินต่อไป ถ้ามึงอ่อนแอ มึงนั่นแหละจะตายเป็นศพต่อไป หุบปากแล้วไปซะ
ไอ้สิงห์สะดุ้งสุดตัว มันก้มหน้างุดงุด แล้วเดินกลับไปนั่งซึมอยู่ที่เดิม ไม่พูดอะไรอีก แต่ทุกคนก็เห็นว่าสภาพจิตใจของมันกำลังใกล้จะแตกสลายเต็มที เมื่อตะวันเริ่มคล้อยต่ำ เสือผาก็สั่งให้ทุกคนหยุดเดินทาง และหาทำเลคัดห้างทันที
คืนนี้ห้ามอยู่บนดินเด็ดขาด เจ้าถิ่นที่นี่ มันออกล่าตอนกลางคืน และมันฉลาดกว่าผีป่าพวกนั้นเยอะ ถ้าหากเป็นจริงตามตำนานที่ข้าได้ยินมา และข้าก็ภาวนาเหลือเกินว่ามันจะไม่มีจริง
ขณะที่ทุกคนกำลังช่วยกันตัดไม้และขึ้นโครงนั่งร้านสูงบนต้นไม้ใหญ่ เสือผาก็ย้ำกฎเหล็กอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวกว่าทุกที
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อพวกคุณขึ้นไปบนห้างแล้ว ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร ไม่ว่าจะเป็นเสียงคนร้องไห้ หรือแม้แต่เสียงพ่อแม่พวกมึงคลานมาเรียกอยู่ใต้ห้าง ห้ามลงไปเด็ดขาด จนกว่าจะเห็นแสงตะวัน ใครฝ่าฝืน ผมจะถือว่ามันสละชีวิตตัวเองให้เจ้าป่าไปแล้ว ผมจะไม่ลงไปเก็บซากให้ และให้การช่วยเหลือใดๆ
ค่ำคืนในซับพยัคฆ์เงียบสงัดยิ่งกว่าคืนไหนๆไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ทุกคนนั่งเบียดกันอยู่บนห้างไม้ที่สร้างขึ้นอย่างลวกๆ ต่างคนต่างกอดปืนของตัวเองแน่นเป็นที่พึ่งสุดท้าย จนกระทั่งเวลาล่วงเลยผ่านไปจนดึกสงัด เสียงที่ทุกคนไม่อยากได้ยินที่สุดก็ดังขึ้นจากความมืดเบื้องล่าง
พี่สิงห์ พี่เข้ม ช่วยข้าด้วย
มันคือเสียงของไอ้แหลม เสียงที่ฟังดูอ่อนแรงและเจ็บปวดทรมาน หมอวัดกับธีร์หันมามองหน้ากันด้วยความตกใจ ขณะที่ไอ้เข้มกับเสือผาหน้าถอดสี
ข้ายังไม่ตาย ข้าหนีพวกผีป่ามาได้ ข้าแค่สลบไป แต่ข้าเจ็บหนักเหลือเกิน อย่าทิ้งข้าไว้ตรงนี้ ได้โปรด ช่วยข้าที
ไอ้แหลม ไอ้แหลมมันยังไม่ตาย
ไอ้สิงห์ตะโกนลั่นอย่างดีใจปนบ้าคลั่ง ความรู้สึกผิดที่ท่วมท้นในใจของมันแปรเปลี่ยนเป็นความหวังที่จะได้แก้ตัว เขาลุกพรวดขึ้นเตรียมจะปีนลงจากห้าง
หยุดนะไอ้สิงห์
ไอ้เข้มกระโจนเข้ารวบตัวลูกน้องไว้
มึงตั้งสติ นั่นไม่ใช่ไอ้แหลม มันเป็นปีศาจกำลังล่อลวงมึง
ปล่อยกู
ไอ้สิงห์ดิ้นรนอย่างสุดแรง
พวกมึงจะปล่อยให้มันตายหรือไง ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะกู กูต้องรับผิดชอบ ปล่อยกูพี่เข้ม
ด้วยพละกำลังมหาศาล ไอ้สิงห์สะบัดตัวหลุดจากการเกาะกุมของไอ้เข้มได้สำเร็จ
ถ้าพวกมึงไม่ช่วย กูก็จะไปช่วยมันคนเดียว
ว่าแล้วมันก็กระโจนลงจากห้างหายไปในความมืดมิดเบื้องล่าง ทันทีที่เท้าของไอ้สิงห์แตะพื้นดิน เสียงร้องขอความช่วยเหลือของไอ้แหลมก็เงียบกริบ ทุกคนบนห้างกลั้นหายใจ แล้วเสียงที่เข้ามาแทนที่ มันคือเสียงการคำรามในความมืด ตามด้วยเสียงกรอบดังลั่นเหมือนกิ่งไม้ใหญ่ถูกหัก แล้วต่อด้วยเสียงฉีกกระชากเนื้อหนังอย่างเมามัน
ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์ แม่งเอ้ย
ไอ้เข้มคำรามอย่างเดือดดาล เขาประทับปืนยิงกราดลงไปในความมืดอย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ไร้ผล เสียงกัดกินยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่สะทกสะท้าน ครู่ใหญ่ เสียงนั้นก็เงียบลงอีกครั้ง
อร่อย
พยัคฆ์ลายพาดกลอนดังขึ้น มันก้าวออกมาจากเงามืด เผยให้เห็นร่างกำยำที่สูงใหญ่กว่าปกติ ดวงตาสีเหลืองของมันจ้องมองขึ้นมาบนห้างอย่างกระหายเลือด
เนื้อไอ้คนนี้สดใหม่กว่าไอ้ที่ผ่านมานั่นเยอะ <laughs> มีใครอยากจะลงมาเป็นเพื่อนมันอีกสักคนไหม <laughs>
ว่าแล้วมันก็พุ่งร่างมังหึมาของมันเข้ากระแทกกับต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ห้างไม้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนแทบจะพังลงมา
ไอ้ปีศาจ ไอ้ห่าเอ้ย มึงฆ่าลูกน้องกู
เสือผาคำรามลั่น เขารู้ว่าถ้าปล่อยให้มันทำแบบนี้ต่อไป ทุกคนต้องตายกันหมดแน่ เขาตัดสินใจทันที กัดนิ้วหัวแม่มือตัวเองจนเลือดทะลักออกมา แล้วใช้เลือดนั้นวาดอักขระยันต์ลงบนปลอกกระสุนปืนของตนอย่างรวดเร็ว พร้อมกับร่ายคาถาขับไล่ด้วยเสียงอันดัง
พุทธังสรณังไล่ ธัมมังสรณังไล่ สังฆังสรณังไล่ อะปะจะสุ มึงจงไป พอข้านับสาม ยิงลงไปตรงที่มันยืนอยู่
เสือผาสั่ง
สาม ยิง
เสียงปืนที่เหลือดังประสานกันเป็นเสียงเดียว อากระสุนพุ่งเข้าใส่ร่างของเสือสมิงที่กำลังจะกระแทกต้นไม้อีกครั้ง กระสุนส่วนใหญ่กระเด็นออกไปอย่างไม่ระคายผิว แต่กระสุนที่ลงอาคมของเสือผานั้นต่างออกไป มันฝังเข้าไปในหัวไหล่ของอสูรร้ายจนเกิดเป็นรอยไหม้ควันขโมง ด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น มันมองขึ้นมาบนห้างด้วยแววตาอาฆาต ก่อนจะยอมล่าถอยหายเข้าไปในความมืด ทิ้งท้ายไว้เพียงเสียงคำรามที่ยังคงก้องกังวานไปทั่วทั้งป่า พวกเขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดอีกครั้ง แสงแรกของวันใหม่ไม่ต่างอะไรกับแสงสวรรค์สำหรับผู้รอดชีวิต พวกเขาปีนลงจากห้างด้วยสภาพอิดโรยและขวัญหนีดีฟอ ภาพเบื้องล่างคือซากของไอ้สิงที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆอย่างน่าสยดสยอง
เก็บของ ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
เสือผาสั่งเสียงเรียบเฉย พวกเขาออกเดินทางต่อด้วยความเงียบงัน จนกระทั่งมาถึงชายป่าอีกฟากหนึ่ง เสือผาชี้ไปยังทิวเขาหินปูนสูงชันที่ถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหนาทึบเบื้องหน้า
เราพ้นเขตซับพยัคฆ์มาแล้ว
เขากล่าวว่า
แต่มันยังไม่จบ ข้างหน้านั่น
ทุกคนพยักหน้ารับอย่างหมดแรง
ที่นั่นแหละ คือเขตดงปู่โสม ที่หมายสุดท้ายของเรา